ครับสวัสดีแฟนบอลทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เฮียจัดให้มีทีเด็ดฟุตบอลรอบนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมา3คู่แบบเน้นๆกันเลยนะครับใครลุ้นใครตามมีบวกทุกคนแน่นอนนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะครับเฮียขอคนละ1ไลค์1 Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเฮียก่อนใครนะครับคู่แรกนะครับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแฮนตันวิลล่านะครับพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเวลา 6:30 นนะครับวิลล่านะครับเกมในบ้านบอกเลยว่าแข่งโป๊กนะครับสถิติในถิ่นยิงได้ทุกนัดหลังสุดเลยนะครับเกมรุกดุดันมากนะครับส่วนนิวคาสเซิลนะครับแม้จะมีเกมสวนกลับเร็วนะครับแต่ผลงานนอกบ้านยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะครับเกมรับพลาดให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับคืนนี้เฮียมองว่าเสียงเชียร์ในบ้านและความมั่นใจของวิลล่าเหนือกว่านะครับเฮียฟันธงต่อแฮนตันวิลล่านะครับปอปอมีเฮแน่นอนเลยนะครับต่อมานะครับคู่ที่2นะครับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะครับวูดแฮมตันนะครับพบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเจ้าบ้านวูฟนะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับเกมรุกฝืดนะยิงได้น้อยแถมแนวรับยังหละหลวมอีกนะครับส่วนแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้นะครับคุณภาพทีมยังโหดทุกตำแหน่งนะเกมรุกเฉียบขาดยิงได้ทุกทางครับราคาต่อ1ลูกควบครึ่งนะครับเฮียบอกเลยว่าลุ้นยิงขาดมี2เม็ดโอกาสสูงแน่นอนนะครับคู่นี้เฮียฟันธงนะต่อแมนซิตี้กินเต็มแน่นอนนะครับคู่สุดท้ายนะครับรายการลาลิก้าสเปนนะครับมายองก้านะครับพบบาร์เซโลนานะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับมายองก้าเล่นในบ้านก็ยังไม่แน่นอนสักเท่าไหร่นะครับฟอร์มขาดขาดกันเกินนะเกมรับเสียง่ายนะครับส่วนบาร์ซ่านะครับหลังเจอบททดสอบบ่อยนะครับช่วงต้นนะแต่ตอนนี้เริ่มเข้าที่แล้วนะครับเกมรุกหลากหลายนะสกอร์ไหลได้ตลอดเลยนะครับคืนนี้เฮียเชื่อว่าความต่างของศักยภาพทีมชัดเจนนะครับคู่นี้เฮียฟันธงต่อบาร์เซโลนา1ลูกมีบวกกันแน่นอนนะครับเรามาสรุปทีเด็ดที่วิเคราะห์กันเมื่อกี้กันเลยนะครับคู่แรกนะครับแฮนตันวิลล่าพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแฮนตันวิลล่าต่อปอปอคู่นี้มีหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับคู่ต่อมานะครับคู่ที่2นะครับวูฟแฮมตันนะครับพบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ1ลูกนะครับคู่นี้เฮียฟันธงเลยนะครับปิดท้ายกันด้วยมายองก้าพบบาร์เซโลนานะครับคู่นี้เฮียให้บาร์เซโลนาต่อ1ลูกนะครับบอกเลยว่ามีบวกกันแน่นอนนะครับเมื่อคืนใครที่อยู่บ้านเขียวนะครับก็รู้ว่าหวานเจี๊ยบกันแค่ไหนนะครับอยากหวานแบบนี้บินแตกทุกวันแบบนี้เข้ามาได้เลยนะครับบ้านเขียวรอต้อนรับอยู่นะครับพบกับผมเฮียจัดให้มีทีเด็ดทุกวันแน่นอน